สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปร้าน Mashi Mashi กันค่ะ ร้าน Mashi นะคะ เป็นร้านอาหารเกาหลีค่ะ นี่นะคะ ก่อนเข้าเราก็ต้องสแกนวัดอุณหภูมิก่อนนะคะ ภายในร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือป้ายร้านของเขานะคะ มินิมอลมากๆ นี่นะคะ เราก็มากับเพื่อนนะคะ วันนี้มากินอาหารเกาหลีกัน นี่ก็คือพี่พนักงานน่ารักมาก นี่นะคะก็คือเป็นเอกสารรับรองค่ะว่าเป็นร้านที่ทำตามมาตรการโควิดนะคะ และนี่ก็คือเมนูของเขานะคะ ซึ่งวันนี้เราสั่งอะไรกันนั้น เดี๋ยวไปลุ้นกันนะคะ นี่ก็คือการแต่งตัวของพี่พนักงานร้านนี้นะคะ บอกเลยว่าน่ารักมากๆ มุมต่างๆในร้านของเขาก็คือมินิมอลสุดๆเลย เหมาะแก่สายถ่ายรูป เหมาะแก่สายลง ไอ จี นะคะ มาร้านนี้ได้เลย ร้านนะคะจะอยู่แถวแถวอาเนาะรูนะคะ ร้านหาไม่ยากเลยค่ะ เป็นร้านโทนสีขาว มินิมอลมากๆเลย นี่ก็คือตอนเรามานะคะ ไม่ค่อยมีคนแต่ว่าอาหารอร่อยมากๆ เดี๋ยวแล้วดูแต่ละฉากค่ะ คือมันดีมากๆค่ะ มันมินิมอลแบบคุมโทนสีขาว มันมี prop ถ่ายรูปนะคะ นี่ก็คือในส่วนห้องน้ำนะคะ บอกเลยว่าสะอาดมากๆ เราสามารถมาล้างมือมาล้างหน้าตรงนี้ได้เลย นี่พนักงานเขาก็จะเสิร์ฟเครื่องดื่มมาก่อนเป็นน้ำเปล่า แล้วก็เป็นชามเปล่ามาก่อน เดี๋ยวเราจะไปกินกัน นี่ก็คือบรรยากาศ และนี่คือสิ่งที่เรารอคอย อันนี้เรียกว่าโอเด้งนั่นเอง โอเด้งเป็นอาหารที่อร่อยมาก มีน้ำซุปที่แบบพร้อมซดแบบอย่างอร่อยค่ะ นี่ก็คือหม้อที่เรารอก็คือบูเดชิเกะนะคะ บูเดชิเกะบอกเลยว่าพวกเรากินกันไม่พอเลย บูเดชิเกะเป็นอาหารที่อร่อยมากๆเลย เพราะว่าบูเดชิเกะเนี่ยเขาจะใส่ทั้งเนื้อ ใส่ทั้งกิมจิ ใส่ทั้งเต้าหู้ ใส่ทั้งไส้กรอกเห็ด ซอสของเขาคืออร่อยมาก และนี่ก็คือมาม่าผัดเกาหลี และนี่ก็คือไก่ซอสเกาหลีนะคะ นี่คือเรากินกับเพื่อนแบบไม่พอกันเลยทีเดียว กินแบบมีความสุขมากๆเลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวก็ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ วันนี้ก็ขอมารีวิวเท่านี้นะคะ เป็นร้านที่สะอาดปลอดสารพิษค่ะ แวะกันมาได้นะคะทุกคน ผ่านมาตรการโควิดค่ะ ขอบคุณค่ะ